สวัสดี
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
เด็กๆชั้นป .2 ทุกคนวันอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอวัยวะภายในใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าอวัยวะภายในของเรามีอะไรบ้าง จำได้ไหมเอ่ย
หัวใจ
โอ้
ปอด
หัวใจมีตับแล้วก็อะไรอีกมีอะไรอีก
หัวใจ
ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก
ลำไส้ใหญ่
มีปอดใช่ไหมมีตับมีไตใช่ไหมคะ
ปัสสาวะ ม้าม
สิ่งอวัยวะภายในเราสามารถมองด้วยตาเปล่าของเราได้หรือไม่
ไม่ได้
ไม่ได้ได้
ไม่ได้ แต่อวัยวะภายนอกเรามองเห็นได้ไหมคะ
ได้
ได้
ครับ
อวัยวะภายนอกเราเคยเรียนมาแล้วตอนป.1 ใช่ไหมอวัยวะภายนอกก็ได้แต่หูตาจมูกปากแขนขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคนั้นครูแต๊กขออนุญาตไม่ทวนเรามาเรียนกันเรื่องใหม่เลยอาทิตย์นี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะ
อะไร
ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ มนุษย์คือตัวเราใช่ไหมคะเราเป็นมนุษย์ไหม เราคือมนุษย์ไหม
เราเป็นมนุษย์
มนุษย์อุลตร้าแมนเหรอไม่ใช่นะเราเป็นมนุษย์นะ
เอามัน
โอเค เดี๋ยวเราจะมาตั้งใจเรียนกันก่อน ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์รู้หรือไม่ว่า ธรรมชาติชีวิตของมนุษย์เริ่มขึ้นและจบลงอย่างไรรู้ไหมทราบไหม
ไม่ทราบ
เริ่มขึ้นและจบลงอย่างไรเริ่มขึ้นหมายถึงเกิดใช่ไหมเกิดคือเริ่มขึ้น
ใช่
แก่เจ็บและ อะไรเอ่ย เกิดแก่เจ็บและตายใช่ไหม
ใช
นี่คือ่ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ เริ่มขึ้นจากการอะไรจากการคลอดออกจากครรภ์มารดาเป็นทารกและเจริญเติบโตขึ้นสู่วัยรุ่นวัยเด็กวัยเด็กแล้วก็วัยรุ่นใช่ไหมคะ
รุ่นวัยเด็ก แล้ว
วัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่และวัยอะไร วัยอะไร
ไปแก่
วัยสูงอายุห้ามพูดวัยแก่นะไม่เพราะต้องพูดว่าวัยสูงอายุ
วัยแก่
โอเคไหมคะ
วัยสูงอายุ
หรือที่เรียกว่าวัยชราใช่ไหม
วัยชรา
บ้าน
วัยชรา
ของใครเปิดพัดลมดังมากเลยพัดลมดังมาก
เปิดแอร์
เอาพัดลมคิดปะ ใช่ไหม
ทำไมเขียนแอร์ไม่เป็น
อ่ะ เกิดแก่ เจ็บตายก็คือสู่วัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่และวัยสูงอายุวัยชราใช่ไหมคะ มีวัยชราวัยชราจะเป็นยังไงเสื่อมสภาพลงใช่ไหมอย่างคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราก็จะเริ่มเดินไม่ค่อยไหวหูตาก็เริ่มมองไม่เห็นพูดก็ต้องพูดดังๆท่านใช่ไหมคะ
อายุ ใส่แว่น
ใช่ไหม เราก็ต้อง
ครับ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เจ็บป่วยและตายในที่สุดนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ธรรมชาติของมนุษย์นักเรียนตอบคุณครูได้หรือยังว่าธรรมชาติของมนุษย์คืออะไร
ตอบได้แล้วครับ
ไหนลองตอบคุณครูชื่นใจสิ
รู้จัก
ก็คือเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม
เจ็บ ใช
สวัสดีเพื่อน่ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไง เจ็บป่วยและตายในที่สุดแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพก็อาจจะเจ็บป่วยระยะเวลาเด็กสามารถเจ็บป่วยได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมเอ่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่วัยชราถ้านักเรียนไม่ดูแลรักษาสุขภาพนักเรียนก็อาจจะเกิดแก่แล้วก็เกิด เขาเรียกว่าอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ไว
นักเรียนควรดูแลรักษาสุขภาพของเราโดยการหมั่นทำอะไรเอ่ย
มัน
กำลังกาย
หมั่นออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบทั้ง5หมู่ใช่ไหมคะ
ประโยชน์
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ครับ
แล้วทีนี้เรารู้แล้วว่าธรรมชาติของมนุษย์หมายถึงอะไรเดี๋ยวเรานะเราจะมาดูวงจรชีวิตมนุษย์ก็คือวงจรชีวิตของเราวงจรชีวิตมนุษย์ก็คือมนุษย์เนี่ยเราทุกคนมีวงจรชีวิตใช่ไหมคะเริ่มตั้งแต่อะไร
คุณจร
เริ่มตั้งแต่อะไร
เกิด
เก
ฮัลโหลิ
ด แก
ด่
แล้วก็อะไร
แก
เจ็บแล้วก็
เจ็บ
ตาย
ตาย
ไข่
เดี๋ยววันนี้คุณครูมีภาพยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแชร์ให้นักเรียนดูสักนิดนึง
เย้ ว้าว
อันนี้พอนักเรียนพอจะเห็นไหมคะ
ว้าว ไหนอะมอง
เห็นนะคะ
เดี๋ยวนิดนึงนิดนึง นี่ ก็จะเป็นภาพวงจรชีวิตใช่ไหมเดี๋ยวครูขยายให้
โอ้ เก
เห็นไหมิคะ
ด แก่เจ็บ
เห็นไหม เราเป็นไงทารกแรกเกิดอุแวอุแวเลยใช่ไหม ทารกแรกเกิดอุแวอุแวแล้วก็แก่ก็เป็นไงโอ้นยายไม่ไหวแล้วเริ่มเดินไม่ไหวใช่ไหมหูตาฝ้าฟางไม่ได้ยิน
เจ็บต่อไปก็เป็นเจ็บ
แล้วก็เป็น
เจ็บ
เจ็บ แล้วก็ ตายไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีและทุกคนก็หนีไม่พ้น
ตาย เขียน
นักเรียนหนีพ้นไหมคะสิ่งสุดท้ายนี้
ไม่
ไม่พอ
ไม่พ้นคุณครูก็หนีไม่พ้น
พ้น
ไม่มีใครสามารถหนีพ้น สี่สิ่งนี้ไม่มีนักเรียนคนไหนไม่มีมนุษย์คนไหนหนีสิ่งนี้สี่สิ่งนี้พ้นก็คือเกิดแก่เจ็บและตายไม่มีใครหนีพ้นได้เลยอ่ะทีนี้เรามาดูเดี๋ยวคุณครูจะแชร์อีกหนึ่งคลิป
ได้
นักเรียนดูนะ ดูเลยนักเรียนเห็นภาพไหมคะ
เห็นครับ
นักเรียนเห็นภาพนะ นี่เป็นไง เด็กนอน เดินได้ ไปโรงเรียนไปทำงานแก่อยู่บ้านไม่ไหวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรียนดู เดี๋ยวมาดูช่วงอายุกัน
ห้ามกิน ข้าวกินง่าย
สุนินทอง
แม่เป็นถ่าย คุณครูเคยถ่าย ส่ง
เดี๋ยวเรามาดูนักเรียนเห็นภาพไหมคะ
เห็นครับ เห็นครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าภาพช่วง
อายุ
อายุช่วงวัยใช่ไหมคะ
พุ่งไป
ภาพแรกที่คุณครูชี้คือการแรกเกิดใช่ไหม
เก
เกิ
ดิ
ด
ช่วงวัยของเราแบ่งเป็น5ช่วงดูช่วงแรก0 ถึง 5 ปีคือช่วงอะไรเนี่ย
เด็ก
ช่วง
เรื่องเด็ก
เด็ก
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 แล้วก็ช่วงที่2
5 ถึง
5 ถึง 14 ปีอันนี้คือช่วงของนักเรียนเลยใช่ไหมใช่ไหมเอ่ย
4 ปี
ใช่ค่ะ
อันนี้คือช่วงของนักเรียนคือช่วงวัยเรียนช่วงต่อไปเป็นช่วง15
ครับ
ถึง 21 ปีสู่เข้าสู่อะไร
เข้า
ก็
สู่
รุ่น
วัยรุ่นแล้วนะนี่ก็เริ่มเรียนเริ่มเป็นนักศึกษาเริ่มเรียนปริญญาตรีใช่ไหมคะพอ 15 ถึง
สาวว่าง
โต
29 ปีก็เริ่มละเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ใช่ไหมคะวัยผู้ใหญ่เสร็จแล้วคราวนี้มากกว่า60ปีอายุมากกว่า60ปีเขาเรียกว่าวัย
วัยชรา
ไว้
วัยผู้สูงอายุ
วัยชรา
ลา
หรือเรียกว่า
อะไรอ่ะ
วัยชราใช่ไหมเอ่ย
ใช่
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
คืออันนี้คือช่วงวัยนะคะอันนี้คือช่วงวัยและช่วงอายุต่อไปเรามาดูสิ่งนี้กันเลย อันนี้เขาเรียกว่า ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์คุณครูจะมีคลิปให้นักเรียนดูเลยธรรมชาติของมนุษย์เป็นเยี่ยงไรเดี๋ยวนักเรียนเราจะมาดูกัน ช่วงวัยต่างๆของมนุษย์ ช่วงวัยต่างๆของมนุษย์เมื่อคลอดออกมาเป็นทารก มนุษย์จะเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงตามวัย ดังนี้ นักเรียนตามคุณครูทันไหมคะ ทันไหมเอ่ยใครแอบเล่นเดี๋ยวขอดูก่อนว่าใครแอบเล่น
ทันค่ะ
มีใครแอบเล่นหรือเปล่า
อันนี้ก่อน
อ่ะ
ไม่เห็นเลยเขียนเลย
ได้ยินเสียงไหมคะเสียงคลิปไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
อันนี้วัยเบบี
มันมีคนเขียนไม่พอ
อ๋อ มีคนขีดเล่นด้วย เมื่อกี้วัยอะไรเอ่ย
ค่ะ
วัยรุ่น
วัยทารก
อ๋อ วัยเด็ก
เป็นวัยที่เราจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดใช่ไหม
ไม่เคยรู้
ตีเคยเป็นวัยทารกไหม
เคยค่ะ
คนเขาเคย
เคยไหมลูก
ไม่เคยได้ไงเกิดมาเป็นทารกก่อนเป็นสิ
หรือว่าตีเกิดมาเป็นวัยเด็กเลย
ว้าว
เป็นมาแล้วก็โตมาเป็น
ใครเคยเป็นวัยทารก เมษาเคยเป็นวัยทารกไหมคะ
ยกมือ
ไอรินเคยเป็นวัยทารกเห็นไหม
เคยค่ะ
สงสัยไนท์ไม่เคยเป็นวัยทารกมา
เคย
ถึง
ก่อนคลอดออกมาแล้วเดินได้เลยใช่ไหม
หนูเคยเป็น ก็เคย อารมณ์ เคย
อ่ะต่อไปนะ
อันนี้
เมื่อกี้วัยทารกนะ แล้วมาดูวัยนี้กัน
ไปก่อนเรียน
ไม่ได้
เราก็เคยเป็นอนุบาล
ว่า
อ่ะ
ทุกคนน่าเป็นหมด
อันนี้เลย อันนี้คือนักเรียนอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อยากรู้หน้าตาตอนอายุ
7 ขวบค่ะ
1 ถึง 6อ้าวไม่เห็นน่ะ
อายุกี่ขวบคะ
ปี
เคยค่ะ
7 ขวบ
7 ขวบใช่ไหม อยู่ในช่วงอะไรเนี่ย ช่วงนี้ใช่ไหม ช่วงวัยนี้ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะแต่ว่าแม่
ช่วงวัยเรียนใช่ไหม ช่วงวัยเรียนคือช่วงอายุ
แปลกนะ
1 ถึง 6 ปีใช่ไหมคะ
หนูไม่
เป็นวัยที่เจริญ
นี่นะ
ใช่ค่ะ
เติบโตรวดเร็วมาก
ใช่
ดื่มนม
ครับ
ตัวสูง ทานอาหารอย่างมีประโยชน์ใช่ไหม
อันนี้ไปเรียน ไปไม่
มีความซุกซนไม่ชอบอยู่นิ่งเนี่ยนะ
ใช่แม่บางโลกได้
เนี่ยเมษาไม่อยู่นิ่งเห็นไหมคะ
ตายเลย
แล้วก็อะไรช่วยเหลือตนเองได้บ้าง
แม่ก็ไม่
เริ่มแปรงฟันเองได้อาบน้ำเองได้
แม่คุณต่อ
รับประทานอาหารเองได้ใช่ไหมเอ่ย
เป็นก่อน รานเองได้แล้ว อ้าว
ดูนะ
ไปได้
ต่อไป3คือวัยเรียน อันนี้เลย อันนี้คือวัยของนักเรียนใช่ไหมเอ่ย
ใช่
อันนี้คือวัยของนักเรียนคือวัยเรียน นี่เหมือนเด็กๆเลยเห็นไหมคะ สวมชุดนักเรียนสะพายกระเป๋านักเรียนแล้วก็ช่วงนี้ต้องเป็นไง ใครวงเล่นใครวงเล่น
ตกใจหมด
ลบให้คุณครูเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใจหมดเลยอ่ะ โอ้ มันมีชื่อเขียนไว้ใช่ไหมมีคนเขียน
ใครเขียน
หนูไม่ได้เขียน
ห้ามเขียนเลย คุณครูสอนอยู
บินวิ่งใหญ่เลยอ่ะ
่ ใครดื้อใครดื้อ
เฮ้ย
หืม
ชน เขียนเขียนเขียน
ใครดื้อ
เขียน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  คุณครูจะลบได้ไหมอ่ะ
โหเลยกรอบเลย
ลบแล้ว
แต่
ลบแล้ว
โอเค
ห้ามเขียนนะใครเขียนใครเขียนเดี๋ยว คุณครูไม่
ผมไม่ได้เขียนครับ
เล่นน้ำเลย โอเค
คะแนนเลย
เรามาเรียนต่อเรียนต่อเรียนต่อหักคะแนนนะคะคุณครูรู้ว่าใครคุณครูทราบว่าใครเขียนเดี๋ยวคุณครูหักคะแนนแล้วต่อไปห้ามฟังเฉยๆโอเคไหมเอ่ย
โอเค
อ่ะคุณครูได้หักคะแนนไปแล้วนะนักเรียนที่เกเร
เย้ อีกละ
นี่คือ
อีกละ
วัยนักเรียน
โหระพาเฮ้
เห็นไหมคะเหมือนนักเรียนไหมเอ่ยอันนี้โหเด็กผู้ชายหน้าตาเหมือนน้องซีซีเลยหรือว่าน้องเซนเตอร์เนี่ยหน้าเหมือนมากเลย
เรียน
โคตรเหมือนเลย
คนเหมือนเนาะ
อันนี้มีนคนมีน
อันนี้คือช่วงวัยอะไรเอ่ย
วัยเรียน
ไปเรียน
ช่วงวัยเรียน
วัยที่เริ่มการเปลี่ยนแปลง
เป็นวัยที่
โอ้
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายมีน้ำหนักและส่วนสูงที่เพิ่ม
62 ปี ว้าว
อ้าว
ขึ้นสามารถเรียนรู้เข้าใจสิ่งต่างๆเพื่อดูแลตนเองได้เริ่มเป็นไงแปรงฟันเองได้ทานอาหารเองได้อาบน้ำใส่เสื้อผ้าเองได้ทุกวันนี้ยังมีน้องคนไหนที่ยังมีผู้ปกครองอาบน้ำใส่เสื้อผ้าให้บ้างมีไหมเอ่ย
ตก
ไม่
ไม่
ไม่มีแล้วเพราะรู้จักอะไรเอ่ยรู้จักเขินอายใช่ไหม เขินอายไหม
ไม่ต้อง
เขินอายไหม
เขินเอาแล้วเรียนได้
เตอร์เขินไหมเซนเตอร์ยังเขินอยู่ไหมลูก
หนาวอ่ะ รู้ว่ามันต้อง
รวงข้าวยังเขินไหมอารินยังเขินไหมลูก
เขิน
อ่า
ที่เป็นไหนแล้ว
เห็นไหม
มันมีคนเขียนนิดนึงอ่ะ
นักเรียน นักเรียนบางคนนักเรียนบางคนก็เริ่มมีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่สูงขึ้นใช่ไหม อ่า อันนี้แหละต่อไปถ้านักเรียนเป็นอายุ 12 ถึง 20 ปีก็จะเริ่มเข้าสู่วัยอะไรเอ่ย
วัยรุ่น
วัยรุ่น นักเรียนอยากเข้าสู่วัยรุ่นไหมคะ
ไม่อยาก
อยาก
อยากกันแน่เซนเตอร์อยากเลย ใช่ไหมอยากเข้าสู่วัยรุ่นเลย เขาบอกว่าช่วงวัยเนี้ย12 ถึง 20 ปีเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างชัดเจนมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนจากปกติที่พ่อแม่มาส่งที่โรงเรียนก็จะเริ่มโอ้ยพ่อแม่ไม่ต้องมาส่งแล้วเขินอายใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
อ่า จากที่เจอครูแต๊กครูแต๊กกอดครูแต๊กหอมก็จะเริ่มแล้วพอเข้าสู่วัยรุ่นก็จะไม่ให้ครูแต๊กกอดไม่ให้ครูแต๊กหอมแล้วใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมอลินใช่ไหมลุงข้าว
วัยรุ่นว้าว
เอออ่ะ
อยู่บ้าน
พอนักเรียนเข้าสู่วัยรุ่นนักเรียนก็จะเริ่มมีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายเริ่มรู้จัก อะไรเริ่มงอนเก่งใช่ไหม หรือว่าเริ่มขี้เกียจขึ้นด้วยห้ามขี้เกียจนะ
เบาเบาเบา
อ่ะมาดูช่วงต่อไป อันนี้คือวัยผู้ใหญ่แล้ว
ผู้ใหญ่
คือวัยของใครเนี่ยวัยผู้ใหญ่
โอ้ 10 ถึง 60 ปีแล้ว
วัยผู้ใหญ่คือวัยของใครวัยของคุณครูใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย
ถ้าหนูเป็นผู้ชาย
วัยของคุณพ่อคุณ
เหมือน
ใช่ครับ
แม่ใช่ไหมคะ
หน้าเหมือนผู้หญิงนะ
อ่ะตั้งแต่20ถึง60ปีเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์มีความมั่นคงเป็นวัยที่ต้องทำงานและมีครอบครัว
ถ้าไม่มีอะไรก่อนมัน
ใช่ไหม
ทำไมถึงเข้าเรียนค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวถ้า จบไลฟ์ในเพจนี้อันนี้แล้วคุณครูถามนักเรียนต้องตอบคำถามของคุณครูได้นะคะ ว่าวัยเด็กมีช่วงอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่วัยรุ่นอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่วัยผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่โอเคไหมเอ่ย
โอเค
โอเค เพราะฉะนั้นวัยผู้ใหญ่อายุกี่ปีถึงกี่ปีคะ
ครูแต๊ก แต๊กไม่อยู่บนบ้านก็มีไม่ใช่หรอ
20 ปีถึง
20ถึง60ปี
เรียนอยู่อ่ะ
เอานะ
วัยผู้สูงอายุ
แต๊กขา
ค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ
ได้ค่ะอ่ะเรามาดูวัยที่6คืออะไรเอ่ยวัยอะไร
ในผู้สูงอาย
วัยผู้สูงอายุ
ุ
ถูกต้องวัยผู้สูงอายุ อายุตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปเอ่ย
60 ขึ้นไป
60ปีขึ้นไปที่บ้านนักเรียนมีวัยผู้สูงอายุไหมเอ่ยคนในครอบครัวมีไหมคะ
มีค่ะ
มีเช่นใครบ้าง
ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็มีทวดบางทีก็มีทวดด้วยใช่ไหมคะ
เมีย
แม่ของแม่พ่อของแม่ใช่ไหมเอ่ย เห็นไหมดังแบบที่คุณครูบอกไปถ้าวัยผู้สูงอายุสภาพร่างกายจะเสื่อมโทรมลง
จำไม่ได้เลยนะกับแม่ใครเป็นพี่กับแม่
เดินช้าคิดช้าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมคะ
แม่ทำเป็น พี่อะไรที่ผมโบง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 
ดูตามนะเดี๋ยวตอบคำถามครูแต๊กไม่ได้นะคะ
ไอ้ตูนบัว บงบง บง บง บงแล้วหัวแตกบงแล้วหัวแตกบง
นักเรียนมาดูคำนี้ นักเรียนมาดูคำนี้
เกิดแก่เจ็บตาย
ถูกต้องคำว่าการเกิดแก่เจ็บและตาย
อ้าว
นักเรียนทราบหรือไม่ว่าคำว่ามนุษย์อ่านอย่างไรและเขียนอย่างไร
ไม่รู้
นักเรียนดู
อะไร ค่ะ
มนุษย์อ่านว่ามอะมะนออุดอนุษมนุษย์เขียนแบบนี้แต่อ่านแบบนี้เข้าใจไหมคะ
ใจครับ
เข้าใจ
จะมีธรรมชาติของชีวิตได้แก่นักเรียนจำไว้เลยถ้ามีออกข้อสอบ
น้ำเลย
ธรรมชาติของชีวิตได้แก่การเกิดแก่เจ็บและตายใช่ไหมคะ
โอ้
อยู่เจ้ายังอยู่ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ซึ่งทุกคนสามารถหลีกเลี่ยงได้หรือไม่
แล้วก็เข้ามา
ไปนู่นเลย
ไม่
ไม่ได้ นักเรียนใครเคยไม่สบายบ้าง ไม่สบายเรียกว่าเจ็บใช่ไหมคะ
โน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  โนโนโนค่ะ
ไม่สบายเรียกว่าเจ็บใช่ไหมคะ
โน โนโนโน
ในสี่อย่างนี้เกิดแก่เจ็บตายมีสามสิ่งณตอนนี้ที่เรา มีแล้วใช่ไหมได้แก่อะไรบ้างสามสิ่งที่เรามีแล้วในตอนนี้ การเกิดใช่ไหมเราเกิดหรือยังเราเกิดแล้ว
เปิด แล้ว
เราแก่หรือยัง
ยัง
แต่ครูแต๊กแก่แล้วนะตอนนี้ครูแต๊กแก่แล้วเนี่ยตอนนี้
นะ
30แล้วครูแต๊กแก่แล้วอะเจ็บหรือยัง
เจ็ดลูก
ยัง
เราเจ็บหรือยังเราเคยเจ็บหรือ
นิดเดียว
อายุ
ยัง
เจ็บนิดเดียว
ตัวอายุ13
เจ็บหมายถึงอะไรการไม่สบายการป่วยไข้เราเคยเจ็บหรือยังคะ
ใช่
เคยแล้ว
เคยแล้วแต่เรายังไม่เคยสิ่งนี้คือ
เยอะเยอะ
เรายังไม่เคยอะไร
เอสมอลเล่
ได้
โอเคเรายังไม่เคยตายนะอันนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติของชีวิตมนุษย์แต่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้
เยอะนะพ่อตาสวยไหม พ่อพ่อ ตาพ่อ
นักเรียนดูตามรูปนะเกิด
พ่อ
แก
ตาห่นู
เจ็บก็เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
โรงพยาบาลเจ็บเดี๋ยว เดสมอลเล่
ก็นี่เลย
ถ้าใกล้การเกิด
อ่ะ
มนุษย์เริ่มต้นชีวิตจากที่แม่
สอบถาม มนุษย์เราตั้งครรภ์กี่เดือนเอ่ย
ตั้ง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 
เก้า
ประมาณ
เราตั้ง
3
ถามคุณแม่สิ
9 เดือน
เดือน
ถามคุณแม่สิคุณแม่ตั้งครรภ์กี่เดือน
แล้วจึงคลอดออกมาเป็นทารก
ตั้งครรภ์กี่เดือนเอ่ย
เก้าเดือน
9 เดือนโอเค
เอ้าเมื่อกี้หนูก็เห็นแล้วของ
รวงข้าวตอบ9 เดือนมนุษย์เริ่มต้นชีวิตจากการที่แม่ตั้งครรภ์9 เดือนแล้วจึงคลอดออกมาเป็นทารก
จากที่ ทารก ว้าวน่าเหลือเชื่อจริงๆ
โอ้ตัวยังไม่เคยตายเลย
อ่า
มนุษย์
การแก่
อ้าวตายแม่จะเป็น
เจริญเติบโตไปตามวัยรุ่นวัยรุ่นคือ จากทารกเป็นวัยรุ่น
วัยตัวเรียน
วัยรุ่นก่อนเรียน
วัยเรียนวัยรุ่
วัยรุ่น วัย
นวัย
รุ่นวัยเรียนวัยรุ่นวัย
วัยสูงอายุและวัยชราใช่ไหมคะ
ผู้ใหญ่
เก่งมาก
เป็นวัยสูงอายุหรือวัยชรา ถ้าท่านนี่เนี่ยขอเปิด
อ่า ต่อไปเป็นวัยอะไรเอ่ยการเจ็บ
วัย
อยู่เลย
การเจ็บสามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกวัยหากนักเรียนไม่ใส่ใจสุขภาพของตนเองและ
เด็กยังยิ้มเลย
ทำไมหน้าดำ
ปฏิบัติตนโดยประมาท
การเจ็บปวดแม่ การตาย
เป็นการสิ้นสุด
อ๋อเป็นการสิ้นสุดของมนุษย์ใช่ถูกต้อง
ตามธรรมชาติ ของมนุษย์และเกิดขึ้นได้กับ
ถูกต้อง
ไป
เขาบอกว่าการเกิดเจ็บและตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สามารถดำรงชีวิตให้ยาวนานและมีความสุขได้
เกิดแก่เจ็บตาย และตาย เป็นสิ่งที่ เลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถดำรง
ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรงและทำสิ่งต่างๆด้วยความไม่
ได้
ประมาทใช่ไหมเอ่ย
อ้าว
การตายเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
ใช่ครับ
การเจ็บเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมหากเรา
ได้
ถ้าเราอยากดำรงชีวิตให้ยาวนานและมีความสุขมากขึ้นนักเรียนจะต้อง ดูแลรักษาสุขภาพใช่ไหมคะ กินอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่าเล่นแต่เกม ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ ต้องทำเป็นแบบ
อ่ะโอเค เราเรียนแล้วคราวนี้มาทบทวนแล้วนะไม่มีเนื้อหาให้ดูแล้วนะคุณครูจะสอบถามเป็นรายบุคคล โอเค โอเคพอ โอเคพร้อม จะถามแล้วนะ ถามแล้วนะ ธรรมชาติของมนุษย์ คือหมายถึงอะไร การอะไร
เอ้ย
การเกิด แก่เจ็บและตายใช่ไหมคะ
เจ็บ
วัยผู้สูงอายุมีอายุตั้งแต่กี่ปีขึ้นไป
60
60 ปีถูกต้องเก่งมากแล้ววัยผู้ใหญ่ล่ะวัยผู้ใหญ่ล่ะ
ได้ปิวเลย
วัยผู้ใหญ่ล่ะ
ถึง60
19ถึงอะไร
เรา
19ถึง60 ปีเป็นวัยผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
แล้ว ใช่
แล้วครูถามคำถามสุดท้ายถามคำถามสุดท้ายวัยของนักเรียนในตอนเนี้ยอายุ7 ขวบเนี่ย
แล้วนะ
7 ขวบ
แปด
นักเรียนอยู่ในช่วงวัยอะไรคะ
วัยเด็กค่ะ
วัยเด็ก
โอ้ถูกต้อง
กัน
อ่ะงั้นครูถามอีกนิดนึงวัยของคุณครูเนี่ย ช่วงอายุของคุณครูเนี่ยคือวัยอะไรเอ่ย
วัยแก่
แก่แล้วเหรอ คุณแก่ยังไม่แก่อันนี้คือวัยอะไร
ผู้ใหญ่นะ
วัยผู้ใหญ่ใครตอบวัยแก่กระโดดตบ100 ทีเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครว่าคุณตั๊กแก่
กี้ได้
สารภาพมาซะดีๆเมื่อกี้ใครว่าคุณแต๊กแก่วัยคุณแต๊กเรียกว่าวัยอะไรเอ่ย
ไป
วัยรุ่น
วัยผู้ใหญ่ แต่ถ้าอายุ 12 ปีขึ้นไปเรียกว่าวัย12ถึง15เรียกว่า
วัยใหญ่อะไรวัยใหญ่วัยรุ่นอะไรไม่ใช่ วัยรุ่น
ถูกต้อง
วัยรุ่น
แล้ว0ถึง5ล่ะ แรกเกิดถึง5ปีวัยอะไรเอ่ย
วัยทารก ทารก
ทำไมเก่งขนาดนี้ล่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
เออ
เราจะมาเรียนกันต่อโอเคไหมคะอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนกันเรื่อง ชีวิตและครอบครัวโอเคไหมคะ
โอเค
วันนี้คุณครูต้องขออนุญาตจบการสอนเพียงเท่านี้เพราะว่าหมดเวลาแล้ว ไม่มีการบ้านแต่ให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นเด็กดีนะคะรักทุกคนจุ๊บ
มันไม่มีแสงมีแสงแล้ว